และวันนี้ครับเป็นคิวของแรงที่สุดของ Rook มาเด้ มึงมา มึงมา กดท่าหนึ่งมา
เขายัง
พุ่งเขาใส่ยิงใส่อุ้ยหายเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะเนี่ยแต่ว่าสวนสวนโอ้โห โอ้ รูนนะครับผมใช้เป็นเจาะร้อยนะครับส่วนพลังแฝงผมใช้ตามนี้เลยครับโดยปกตินะครับ Rook เนี่ยจะออกสายธนูกันใช่ไหมเพราะว่าต้องการดูดเลือดแล้วก็ตีไวด้วยใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์แรงที่สุดครับผมอยากเห็น Rook ที่ยิงทีเดียวแรงที่สุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ไปดูกันครับกระสอบทรายของเราครับเป็นน้องแรดนะครับที่มีเลือดอยู่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วก็มีเกาะอยู่ สี่ร้อยหกสิบสาม หน่วยครับเริ่มจากโซลิเวอร์ก่อนเลยทีนี้แรกเนี่ยเราเป็นโซลิเวอร์เนาะรองเท้าเนี่ยอะไรก็ได้แหละผมขึ้นเป็นการซีซีไว้ก่อนแล้วกันนะถ้าชิ้นแรกแรงๆเนี่ยต้องเป็นโบเคนนะครับมาลองดูกันครับผมจะ ulti ท่าหนึ่งแล้วยิงเลยนะ ปึ๊บเหลือเลือดอยู่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับผมลองดาบแดงขึ้นมาก่อนเลยดีกว่า เหลือ สี่พันห้าร้อย ครับผมลองเป็นโอมิอาร์มชิ้นแรกสิ เหลือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผมว่าไม่น่ามีอะไรแรงกว่าแล้วนะโบเคนชัวร์ชิ้นที่สองส่วนใหญ่จะชอบออกโอมิอาร์มกันนะโอมิอาร์มจะแรงสุดหรือเปล่า เหลือ สองพันเก้าร้อย ครับถ้าเป็นดาบแดงชิ้นสองล่ะ เหลือ สามพันสี่ร้อย ครับผมโอ้โอมิอาร์มแรงกว่านะครับดังนั้นชิ้นนี้ผมว่าแรงสุดยังไงก็ต้องเป็นโอมิอาร์มนะไปชิ้นต่อไปครับโดยปกติเนี่ยก็น่าจะออกเป็นดาบแดงเนาะลองดาบแดงดูครับ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมมูลามภาษาครับ เหลือ สองพันหกร้อย ครับอันอื่นผมว่าไม่น่ามีอะไรแรงเท่าเลยนะน่าจะต้องเป็นดาบแดงนี่แหละเริ่มจากลองกินดูก่อนละกัน เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ครับลองเป็นทารอนดู เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ครับโอ้ทารอนแรงกว่าแฮะงั้นขอลองเป็นดาบแดงสองเล่มไปเลย เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับผมว่าไม่น่ามีอะไรแรงกว่าดาบแดงสองเล่มมาละแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับเราจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นอะไรได้อีกผมคิดว่าดาบแดงสามเล่มไปเลยครับ โอ้ เหลือ หกสิบห้า หน่วยครับทีเดียวเกือบตายครับแต่ถ้า combo เนี่ยผมว่าตายชัวร์เดี๋ยวลอง combo ให้ดูฮะ มีสิทธิ์ที่จะทีเดียวตายนะครับเดี๋ยวเรามาลองเรียงไอเทมกันก่อนนะครับถ้ามันตีช้าขนาดนี้อาจจะต้องเป็น War Boots นะครับแล้วก็โบเคนอยู่แล้วโบเคนโอมิอาร์มนะครับจะได้ตีไวขึ้นนิดนึงแล้วก็ไม่มีอะไรฮะไม่ซับซ้อนใส่ดาบแดงดาบแดงแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นดาบแดงอีกเล่มนะครับแบบง่ายๆเหมือนตัว burst ปกติไอเทมแบบนี้นะครับเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นจริงนะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาไปลองเล่นจริงให้ดูครับจะเป็นยังไงไปดูกัน
ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น
เอาละครับเราเข้าสู่กันในเกมแล้วสำหรับแรงที่สุดของ Rook และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณอุ้ยและก็ลุงเต่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ไอ้ลุงเต่าเป็นเมนลูกเก่านี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
บอกผมหน่อยสิว่าลูกเนี่ยจะเก่งตอนไหน
เห็นตอนได้ Broken
งั้นผมจะพยายามรีบฟาร์มให้ได้โบเคนเฮ้ยชี้มันจะดึง โอ้โห
ไอ้เชี่ยโดนดึงเหรอ?
ลึกมายัง
ดึงไปแล้วแต่ว่า โอ้เกือบไป เข้ากลางก่อนคุณด้วยหาเงินคอนเทนต์แรงสุดต้องหาเงินอุ้ยแต่ตรงนี้เอาก็ได้วะบักบักบัก
เฮ้ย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  เฮ้ย เอา
ยังไงครับ
เอา
บักหนึ่งตัวมาแล้ว
ตรงกลาง
เออ
อืออือ
เออ
โอ้โหมันใช้บูเยอะมากนะถ้าไม่มีบูนี่เล่นยากมากโอ้โห
เฮ้ย
กลับไปหา
เร็วกว่านี้คุณเร็วกว่านี้ อืม
อืมชนบับ
อืม อืม
อู้
อ่าเฮ้ยมันต้องมีคนมา
แก๊ก แก๊กไปบนนะ แก๊กไปบน
มันต้องมีคนมาอืม
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว เล่นแม่งเลยเล่นมาเลยเชียนซีซีคุณด้วย
อืม อืม
เอา
อุ้ยชิบหายแล้ว
ผมอ้อมหลังยิงต่อยิงต่อไม่รอนะอือโอ้โห
ตายไหม เฮ้ยซานิจะตาย คิกซี่ปะ
อืมทีหนึ่ง
อยากมีฟิกเกอร์แล้วแต่อยากมี
ไม่มี flicker เอ้ยมันจะมา
อืม
อุ๊ย ล่างโดนอะ
โอ้ไม่ถึงตัวนี้
อืม
อืมพยายามอยู่
อืม
โอ้มันเข้าผมอะฆ่าเออฆ่าดิฆ่าดิสามวิขอสามวิได้ไหม
ล้าง
จังหวะนี้ผมจะสวน
สวนบับ
อืม
บับ
อืม
บับบับมาดิมาดิ
อืม
มึงมา เออเออ ไม่ตาย
ไอ้ยังโยน
มันไปเก็บเลือดนะ หิวน้ำไม่ได้หิวน้ำอ่ะหูมึงเนี่ยแหละ
อยู่หนาว
กำลังไปกำลังไปข้างล่างกำลังไป
ไม่มีชุบด้วย
มาเอาเลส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  มาดิ
ผมมีฟิกเกอร์นะเอาเปล่า
มาดิ
อืม
มึงทำไมล่ะ เฮ้ยปิดแวนได้ปิดแวนเอามาปิดแวนคุณด้วย แวนเหรออึบโอ้ครึ่งหลอดเออ
หายไปเลย
กับแก๊กนี่แหละชนแก๊กแม่งเลย
อืมฆ่ามันฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งฆ่าแม่งอืม
เออ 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 เออโอ
อืม้
ตายเลย
แหวนวูบ
รู้ยังไงถึงเปล่า
เอาตัวไหน อืมตัวเนี้ย
โอ้ยเหี้ยโดน อันติมาเข้ามาใส่แวนหนึ่งทีแวนตาย
อืม อืม อืม
ยังไงตัวนี้
อืม
กระแทกอือตายเฮ้ยซานิดว่ะ
ล่ามัน
ทัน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 
มาเด้ มึงมา มึงมาเฮ้ยมันหายไปได้ไงวะมันวาร์ปได้แน่นอนเลยคือจากเนี้ยไอเทมเราจะเป็นดาบแดงหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยิงแรงขนาดไหน
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะไป test damage ให้ดูว่าแรงขนาดไหนนะครับกดห้าหนึ่งมา
เอายัง
พุ่งเขาใส่ยิงใส่อุ้ยหายเลย โอ้โหยังไม่ทันจะดาบแดงเลยครับแตกแล้วอยากลองของวะจะมีคนมาเคลียร์ปะ
ป้อมเราป้อมก่อนไหม
ขอตัวตัวคุณอุ้ยรอ save ผมไกลๆขอตัวตัว
กูว่ามันลำอีกนิดแน่
จัดไป
ดูทรง
แล้วพี่เมย์เข้ามาทำไมล่ะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่กลัวใครผมกลายเป็นบอส map แล้วผมมีดาบแดงอะ
หนักเลย
Yeah, boy.
ให้เพื่อนเอาไปอุ้ย
เฮ้ย นั่นไง Krixi
อุ้ยเฮ้ยไปไหนล่ะ
โอ้ยทำไมฟิกนะชะตาขาด
ทัน
ไปไหนล่ะชะตาขาดมาล่ะมึงเออ
กันแก๊กให้แล้ว
อุ้ยหายหายแรงจัดขนาดยิงไม่เต็มเม็ดนะเนี่ย
สวย
ผมได้ดาบแดงเล่มที่สองแล้วครับ
ยา
แก๊กมันเอากูแล้ว อุ๊ยดึงวะ
ไม่มี
มัน
กู
ล้าง
ดึงไม่โดน
เอง
โอ้ สวยจัดเอาแวน
กูเอง
แวนด้วย
เอ้ยทำไมมันไม่ตายสักทีวะแต่ว่าแต่ว่าสโลยิงแบบไม่เต็มเม็ดอ้อยโดน
อุ๊ยดึงมาโอ้มา
ไม่มีชุบ
ดาบแดงสองเล่มนี่ผมมี damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับโห damage เยอะมากอุ้ยฟอร์เรน
บอลเล่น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 
เจอกันหน่อยสิ
อืม
บับ บับ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เอ้ย
ขอลองหน่อยสิบับ บับบับ เออโอ้โหตอนนี้คือไม่มีใครต้าน damage ของพวกเราได้เลยนะแต่ว่า แค่นี้ยังไม่หนำใจครับผมจะขายรองเท้าขึ้นดาบแดงอีกเล่มฮะเป็นดาบแดงสามเล่มและในที่สุดครับดาบแดงสามเล่มผมก็มาแล้ว
ไปลุย
มาเดพร้อมครับ
พร้อมแล้วบอก อ่ะไปดิรออะไร
พร้อมครับ
ไปตัดแล้วเปิด
จัดเลยแล้วกัน โอ้ยิงไปไป พี่เมย์ ถึงเวลาที่พี่เมย์จะต้องทำภารกิจแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะเนี่ยแต่ว่าสวนสวนโอ้โห โอ้ อ้าวเสร็จโจดิอย่างนี้
ยังไง
ดึงไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะอืม
แล้วฟอเรน
ขอหน่อยเอ้ยเมื่อกี้ผมโดนดึงแต่มันเหมือนดึงไปฆ่าตัวเองครับคุณผู้ชมคุณอุ้ย
อย่าง
คุณอุ้ยว่าดาบแดงสามเล่มบ้าปะ
มาดิ
อยากเห็นอะไรบ้ากว่านี้ปะ คุณอุ้ยดู item ผม
โอ้โห โอ้โห
<laughs> มาครับรู้กับดาบแดงสี่เล่ม
โอ้ยโดนซิตี้แรงโอ้ยมันเดินมันดูดแล้วมันดูดแล้วเฮ้ย
จบแล้ว หายแล้ว
ซานิสมา
สวนบับโอ้
โอ้
ตอนนี้ถ่าย ตอนนี้วันดี ขอลุยหน่อยขอลุยหน่อยบับ
โอ้โหบาข้าง
ยิงแบบ บ้าข้างขออืมแก๊กแก๊กพี่ขอด้วยพี่ขอแก๊กอุ้ยโจจบก่อนจบก่อน
เออ
และนี่ครับคือแรงที่สุดของ Rourke ครับผม เกมนี้ผมฆ่าไปยี่สิบเอ็ดตัวครับและ damage ผมทำไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม